สวัสดีครับ ตอนนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่วัดสำนักขุนเณร ซึ่งเป็นวัดเก่าวัดแก่ที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์อันยาวนาน แล้วก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเขียนธรรมลักขิโต ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังระดับประเทศนะครับ ก็วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริสุตตโสพลด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอดงเจริญนะครับ ได้เมตตาจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ที่ไปที่มาของวัดนี้มีที่ไปที่มามีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และมีชื่อเสียงที่โด่งดังนั้น มีที่ไปที่มาอย่างไรครับ
ก็
นมัสการครับ
ขอเจริญพร หลวงพ่อเขียนธรรมรกิจโตเป็นเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงเป็นที่เคารพศรัทธาของคนทั่วไปสังขารท่านประดิษฐานอยู่ที่วัดสำนักขุนเณรตำบลสำนักขุนเณรอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรวัดสำนักขุนเณรสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2479 ตำบลสำนักขุนเณรอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรและหลวงพ่อเขียนธรรมรกิจโตเป็นเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังท่านมีวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดคำไหนคำนั้นเป็นที่เคารพศรัทธาของบุคคลโดยทั่วๆไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นศิษยานุศิษย์ สร้างหลวงพ่อเขียนแต่ละรุ่นก็หลากหลายโดยเฉพาะรุ่นที่ศรัทธาของคนโดยทั่วๆไปจะเป็น ขวัญถุงก็ดีหรือหลวงพ่อเขียน ที่เขาเรียกบล็อกอะไรบล็อกโบราณพิมพ์โบราณก็เป็นที่ศรัทธาเคารพของคนโดยทั่วๆไป หลวงพ่อเขียนธรรมรกิจโตพื้นเพท่านเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์และมาพำนักพักพิงหรือจำพรรษาที่วัดสำนักขุนเณรตำบลสำนักขุนเณร ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2507 และหลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้วคณะศิษยานุศิษย์ก็ได้มีการจัดงานประเพณีสักการะหลวงพ่อเขียนเยี่ยมเยียนดงเจริญขึ้นทุกปีระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 ธันวาคมเพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงบุญคุณ ของหลวงพ่อเขียนที่มีอุปการะคุณบุญคุณกับ วัดสำนักขุนเณรและกับพุทธศาสนิกชนโดยทั่วๆไป
ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ทางช่องปลัดใหม่ Channel นะครับได้พาทุกท่านมาชม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ เป็นถิ่นพำนักถิ่นจำพรรษาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเขียนธรรมรักขิโตเป็นเกจิเถราจารย์ชื่อดังของเมืองพิจิตรในอดีต ซึ่งมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่รับชมติดตามช่องปลัดใหม่ Channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วย เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป ก็ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาตรงนี้นะครับก็มากราบนมัสการมาเที่ยวชมวัดสำนักขุนเณรอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรครับอยู่ริมถนนทางหลวงหมายเลข1069ช่วงบางมูลนาคดงเจริญครับจะอยู่ริมถนนครับก็ผ่านไปแวะเวียนกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทั้งนี้ยังมีตลาดน้ำมีตลาดนัดที่อยู่ที่วัดนี้ด้วยนะครับวัดสำนักขุนเณรขอเรียนเชิญนะครับ
ทุกเช้าวันอาทิตย์